สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับก็อยู่กับผมนายที TEEZY นะครับในรายการ TEEZY Gamer หรือ TEEZY's Game Channel นะครับ ก็อยู่กันในเกม League of Legends นะครับก็พอดีว่าวันนี้จะไม่ได้มาเล่นนะครับก็ เนื่องจากคลิป ไอโหมด Legend The Poro King นะครับ Legend of the Poro King หรือเปล่า นะครับ Legend of the Poro King พอดีว่าผม ผิดพลาดเล็กน้อยนะครับ ก็เลย อยากจะมา ทำคลิปนี้เพื่อลงมาก่อนนะครับก็อยากจะมาขอโทษขออภัยกันด้วยนะครับก็พอดีว่า ผมได้ข้อมูลมาผิดนะครับเนื่องจากคลิปชุดนั้นเนาะ ผมพูดผิดไป นิดนึงนะครับก็ อาจจะทำให้ หลายคน เข้าใจผิดอะไรอย่างเงี้ยนะครับไม่อยากจะให้เข้าใจผิดนะครับแล้วก็ขออภัยด้วยนะครับ ต้องขอโทษทุกคนด้วยนะครับก็เกี่ยวกับเรื่อง นะครับไอคอนโปโลนะครับ ไม่ใช่ไอเทมชุดสิ โปโลไอคอนเนี่ยนะครับ ที่ในคลิปถัดไปนะครับที่ผมพูดผมบอกว่ามันราคา1 IP คือผมได้ข่าวมาผิดนะครับ คือจริงๆ1 IP อ่ะมันก็ถูกมันก็คือ1 IP นะครับแต่ว่ามันเป็นเซิร์ฟ PBE ครับ ไอเซิร์ฟ NA อ่ะเซิร์ฟอเมริกานะครับ มันจะอยู่ที่250 RP นะครับ แต่ถ้าตีเป็นราคา RP ไทยก็จะอยู่ราวๆ75 RP นะครับประมาณนั้นนะครับ ก็คือราคาเต็มของไอคอนโปโลพวกนี้แหละนะครับ แต่ว่า คือเซิร์ฟไทยเนี่ยมันมีลดราคา 60% เซิร์ฟ NA ผมดูแล้วมันไม่มีโปรนะหรือมีแล้วมันหมดไปแล้วหรืออะไรยังไงผมก็ยังไม่แน่ใจนะครับ ก็ลองเช็คดูแล้วมันไม่มีนะครับก็คือเนื่องจากผมพูดผิดเลยนะครับก็ อาจจะ เป็นการ ปลุกระดมโดย ไม่มี เขาเรียกว่าอะไรไม่มีหลักฐานไม่มีอะไรนะครับก็ขออภัยด้วยนะครับก็ ถือว่าผมขอโทษตรงนี้เลยแล้วกันนะครับ ก็จะขอโทษเปล่าๆมันก็ไม่ใช่อะไรนะครับก็ผมจะซื้อ ไอคอนทั้งหมดเลยแล้วกันนะครับเพื่อเป็นการขอโทษนะครับ ซื้อแม่งหมดเลยนะครับถึงแม้ว่าผมจะไม่ได้ใช้ก็เถอะ นะครับ นี่ ซื้อหมดเลยนะครับ แสดงความบริสุทธิ์ใจนะครับ <laughs> ซื้อแล้วนะครับ ก็ บอกเพิ่มเติมนิดนึงนะครับสำหรับไอคอนโปโลเนาะก็คือมันจะ เมื่อเราใช้เนี่ย สมมุติผมใช้เนี่ยอันนี้ผมชอบ Gentleman เป็นพิเศษ สมมติผมใช้ Gentleman Polo นะครับ แล้วผมไปเล่นโหมด Legend of the Poro King นะครับ ก็มันจะทำให้โปโลของผมเนี่ย เวลายิงออกไปนะครับมันจะกลายเป็น ไอ้ Gentleman Polo นะครับไม่ใช่เวลายิงแต่ไอ้ตัวที่เดินตามเราก็เป็น Gentleman Polo นะครับ มันก็มีประโยชน์แค่นี้แหละครับก็ถ้าไม่ได้เล่นโหมด Legend of the Poro King ก็ใส่ไว้สวยๆเฉยๆครับ ก็จะเห็นได้ว่าไอคอนผมซื้อทุกอันนะครับ เว้นแต่ไอคอนทีมเนาะไม่ซื้อนะครับ มัน <laughs> ไร้สาระครับผมว่าไม่สวยสักอัน ช่างหัวมันนะครับ ก็ขออภัยมาในหน้าที่นี้ด้วยนะครับก็ ซื้อหมดแล้วนะครับเพื่อเป็นการไถ่โทษ ถึงแม้ว่าจะไม่ได้ใช้ก็เถอะนะครับจริงๆผมกะจะซื้อแค่ Gentleman Polo นะครับ แอทโนโปโลก็สวยนะมีไอ้ที่ครอบด้วย <laughs> น่ารักดีอันอื่นผมว่าก็ไม่ค่อยเท่าไหร่ไอ้นี่ Shadow Ice ก็ดี นะครับ โอเคนะครับก็คลิปนี้สั้นๆนะครับไม่มีอะไรครับไม่มี intro ไม่มี ending ไม่มีอะไรทั้งนั้นนะครับ ก็มาขอโทษกันเฉยๆนะครับ ก็คนเราผิดพลาดกันได้นะ <laughs> แต่อย่าผิดพลาดบ่อยนะผิดพลาดบ่อยมันจะเป็นผมนะครับ <laughs> ผิดพลาดทั้งทุกเรื่องนะครับ ก็ไม่มีอะไรเนาะก็โฆษณาให้ Garena Thailand นิดหนึ่งนะครับก็ นี่แต่ในคลิปนะผมก็โฆษณาไปแล้วแหละนะครับ ก็ skin คริสต์มาสนะครับรีบๆซื้อนะครับ ก็ในส่วนของเดี๋ยวผมพูดถึงโปรที่มันจบไวๆก่อน จะหมดวันที่22นี้นะครับก็คือ ลดราคาไอคอนโปโลนะครับทั้ง5อันลด 60% นะครับหมดภายในวันที่22ธันวานี้นะครับ แล้วก็ bundle นะครับโปโล ward skin bundle เนี่ย ก็จะหมดภายในวันที่22ธันวานี้นะครับขอดูวอร์ดหน่อยสิ ก็ถ้าซื้อแยกจะเป็นราคาเต็มนะครับ กดใช้ได้ไหมเนี่ย ไม่ให้ใช้ก่อนด้วย ไม่ให้ทดลองใช้นะครับต้องซื้อผมว่าก็น่ารักดีเดี๋ยวถ้ามันมีโปรภายใน22ธันวาเดี๋ยวผมเติมแล้วกันนะครับ เพื่อประกันไถ่โทษอีกแบบหนึ่งนะครับ มันก็ถูกนะมันตกอยู่ที่190ใช่ไหม ถ้า2อันก็380ละบวกอีก37 RP ก็ได้เพิ่มอีกอันหนึ่งนะครับ ถ้า3อันน่ะมันจะอยู่ที่ราวๆเท่าไหร่วะ570นะครับ570 RP นะครับ ใช่ไหม น่าจะเท่านั้นแหละนะครับ ลดเหลือ427ก็โอเคอ่ะ ผมว่าก็สวยทั้ง3อันเลยนะไอ้ ward skin อ่ะ นะครับ ก็ถ้ามันมีโปรภายในระยะเวลานี้เดี๋ยวผมเติมซื้อเลยนะครับ ส่วน skin อื่นนะครับ จะลดอยู่ที่ 25% นะครับเซิร์ฟนอกลดที่ 20 นะครับ ทั้ง bundle ทุกอันเลยนะครับ ก็ใครอยากจับจองเป็นเจ้าของก็ไปซื้อมาได้นะครับ ก็ถ้ามี skin ไหนอยู่แล้วก็หัก ราคาออกไปนะครับบาง skin ผมมีแล้วนะผมซื้อราคาเต็มในปีที่แล้วไป อย่าง Silent Knight Sona นี่ผมก็ซื้อราคาเต็มนะครับ นี่ สเลเบลเล่ คาตาลิน่านะครับ ก็ผมก็ซื้อราคาเต็มไปในปีที่แล้วนะครับ อะไรอีก ลูลูผมซื้อตอนลดราคานะครับราคาเต็มมัน 415 ปีที่แล้วมันลดเหลือ 300 ก็ซื้อตอน 300 นะครับ ซิลเวอร์กับ ซิงก็อยากได้อยู่ผมอยากได้ซิลเวอร์มากกว่าซิงไม่ได้อยากได้แต่ถ้าซื้อก็คงซื้อเป็น bundle นะครับ อันนี้ skin ใหม่ของปีนี้นะครับ ก็สวยนะผมว่าสวยทั้ง3ตัวเลย แต่ดูเซจูนี่หน้ามันเถื่อนๆยังไงไม่รู้นะครับ แล้วก็นี่นะครับเล็กไซนะครับ The อะไรนะ The Void Burler อะไรแล้วนะเบอร์เฮียอะไรวะ <laughs> เดี๋ยวขอไปดูฉายาก่อนลืม เล็กไซ นี่ The Void Burler นะครับ ก็ Burler แปลว่าขุดนะ Burler ก็แปลว่านักขุดนะครับ ขุดพื้นเนี่ยแหละมั้ง น่าจะแปลว่าขุดพื้นเนี่ยแหละ ไม่ขุดอย่างอื่นไม่น่าจะเกี่ยวด้วยนะครับก็มีโปรอยู่นะครับ ราคานี้ จะไม่สามารถลดได้นะครับถึงแม้ว่าเราจะมีเล็กไซอยู่แล้วนะครับ ก็จะอยู่ที่ 450 RP นะครับ จะได้ทั้งเล็กไซทั้ง Eternum เล็กไซนะครับ แต่ว่า skin ของเขาเนี่ยราคาเต็มจะอยู่ที่ 415 RP นะครับ ตอนนี้ลดเหลือ300 RP ผมไม่แน่ใจถึงวันไหนอันนี้ลืมไปละ นะครับ ก็น่าจะราวๆ7วันแหละนะครับ ไม่22ก็25เนี่ยแหละก็น่าจะหมดเอ้ยไม่ใช่25ดิ24นะครับไม่รู้นะครับอันนี้ไม่รู้นะครับ จำไม่ได้นะครับเดาสุ่มมั่วเองนะครับ ก็ จริงๆก็อยากจะให้มีโปรมาไวๆนี้นะครับก็ผมแนะนำหน่อยนะครับก็อันนี้ข่าวโคมลอยอีกอะ ไม่อยากจะพูดเลยแต่ว่า ผมได้ข่าวมานะครับว่าจะมีโปร เติมเงินนะครับ ขั้นต่ำ 200% แต่ว่าอย่าเชื่อผมมากนะครับถ้าผมพูดว่าผมได้ข่าวแสดงว่ามันไม่ชัวร์ 100% นะครับ หลังจากนี้นะ ได้ข่าวนะครับ ใช้ keyword คำว่าได้ข่าวหรือโคมลอยข่าวโคมลอยหรือ อะไรอย่างนี้นะครับ ก็ให้เผื่อใจไว้นะครับ ข่าวก็มีโอกาสทั้งเป็นไปได้และเป็นไปไม่ได้นะครับ ให้เผื่อใจไว้ว่าผมจะพูดแล้วมันจะมีผลมาจริงไหมหรือไม่มาจริง ให้เผื่อใจไว้นะครับก็คือสมมุติว่า วันที่22เนี่ยไอราคาพวกนี้ลดราคาพวกนี้มันจะหมดนะครับ ก็ ให้เติมวันนั้นเราซื้อเอาแล้วกันนะครับถ้าสมมุติยังไม่มีโปรมานะ อันนี้เข้าใจตรงกันนะครับผมไม่อยากให้ใครแบบ พลาดนะครับ ก็ลองเทียบกันดูเองนะครับว่าเติมใน rate ที่ไม่ได้โบนัส แล้วซื้อ skin ซื้อ bundle ในราคาลดราคา กับ เติมใน rate ที่ได้โบนัส แล้วซื้อ skin หรือ bundle ที่ไม่ลดราคา อันไหนมันจะคุ้มกว่านะครับ อันนี้ต้องลองคิดเอาเองนะครับ แต่ผมใช้คำว่าได้ข่าวนะครับ ก็คือไม่ชัวร์นะครับว่าจะมีโปรหรือไม่มีโปรแต่จะมาไวๆนี้นะครับ ซึ่งมันก็มาทุกปีนะครับ อันนี้เห็นถามกันเข้ามาในเพจเยอะนะครับ ก็ ทุกปีนะครับ ตั้งแต่ผมเล่นมานะครับ ไม่แน่ใจเซิร์ฟนอกหรือเปล่าผมลืมไปแล้ว แต่เซิร์ฟไทยนะครับ มีทุกปีนะครับ 200% 300%ว่าไปนะครับ อีกนิดนึงนะครับ ก็สำหรับ skin คริสต์มาสนะครับ โปรจะหมด ถ้าจำไม่ผิดจะหมดวันที่2มกรานะครับ2เปล่าวะ ไม่รู้อ่ะปีหน้านะครับ ปีหน้า ผมจำไม่ได้ละนะครับ วันไหนไม่รู้อ่ะ น่าจะราวๆ2มกรานี่แหละ แต่ถึงปีหน้าแน่นอนครับ จะหมดเวลาลดราคานะยังไงก็ติดตามได้ในเพจเพื่อความชัวร์แล้วกันนะครับ ไปอ่าน ข้อมูลอะไรนะครับ เดี๋ยวจะมีวิเคราะห์ skin มาไวๆนี้นะครับ พอดีว่าช่วงนี้งานเยอะนะครับ ขอเป็นอาทิตย์หน้าแล้วกันนะครับ ก็ ดองงานมาทั้งอาทิตย์นะครับ วันนี้วันพฤหัสใช่ไหม งานสั่งมาตั้งนานแล้วไม่ทำเล่นเกม <laughs> เป็นตัวอย่างที่ไม่ดีนะครับ ไว้ไฟลนก้นค่อยทำนะครับ <laughs> นะครับก็ ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็มาแค่นี้นะครับ ก็ ขออภัยสำหรับ ไอคอนด้วยนะครับ ไอคอนโปโลเนาะ ถือว่าผมซื้อเพื่อขออภัยแล้วนะครับ ก็ถือว่าหายกันไปแล้วกันนะครับ <laughs> ก็อย่าไปฟังที่ผมพูดในคลิปถัดไปมากนะครับ ก็เล่นเอาสนุกสนุกฮาๆนะครับ บอกได้เลยว่าครับว่าคลิปแรกนี้มันมากนะครับ ถึงแม้ว่า ผมจะเล่นแบบมึนๆงงๆก็เถอะ <laughs> นะครับ นี่ไง6มกรานี่โอ้โหเนี่ยเห็นไหมพูดยังพูดผิดเลย <laughs> 6มกรานะครับ skin นะ แต่ว่าโปโลนี้ผมแน่นอนนะครับ 22ธันวานี้นะครับ หมดระยะเวลาโปรสำหรับไอคอนโปโล นะครับ และ bundle วอร์ดโปโล อันนี้นะครับโปโลวอร์ด skin bundle นะครับ หมดวันที่ 22ธันวานี้นะครับ โอเค ก็ไม่มีอะไรจะพูด แล้วนะครับ ก็ นี่เกือบลืมไปนะครับ ก็ฝากนิดนึงนะครับ ก็สำหรับ ใครที่วาดรูปเก่งๆวาดรูปสวยๆนะครับ จะวาดในกระดาษหรือวาดในคอมก็ได้ แต่ผมแนะนำให้วาดในคอมดีกว่านะครับ ก็สามารถส่ง เข้าประกวดกันได้นะครับ ที่เพจผมเลยนะครับ ก็มีของรางวัลเล็กๆน้อยๆครับ ถึงแม้ว่าจะไม่ จะว่าไงดีจะไม่แพงมากก็ไม่ใช่นะมันก็ราคาก็สูงอยู่นะครับก็ของรางวัลก็มีPD 1 PD 2ไม่ใช่ PD 1 PD 2นะครับเป็นเกม Steam นะครับ เป็น gift นะครับสามารถไปส่งต่อได้นะครับ จะไม่เล่นเองก็ได้ครับจะไปขายต่อหรืออะไรยังไงอันนี้แล้วแต่เลยนะครับ ของรางวัลนะครับมี gift เป็น PD นะครับแล้วก็จะมี key Steam Don't Starve Together Closed Beta นะครับก็ สำหรับใครหลายๆคนก็อยากได้นะครับอันนี้ ก็ มันก็นะราคาก็ไปดูกันเองนะครับ ก็ ผมเพิ่งได้นะครับอันนี้นะครับแต่ผมเล่นไปนานแล้วแหละนะครับพอดีว่าคีย์เหลือนะครับ แล้วก็มี เหมือนเดิมครับไม่มีอะไรแจกนะครับก็ IP XP Boost นะครับคูณ2 3วันนะครับ รางวัลก็มีตามนี้นะครับงั้นก็ลองส่งรูปมาก่อนแล้วกันนะครับก็ขอแนะนำให้ลงสีด้วยนะครับเพราะว่าผมจะเอาไปใช้เป็น รูปโปรไฟล์เป็นรูปปก เพจและ Channel ด้วยนะครับก็ เป็นหน้าเป็นตาแก่ตัวเองนะครับถึงแม้ว่าของรางวัลจะเล็กๆน้อยๆนะครับแต่ผม ใช้ยาวนะครับถ้ามันสวยจริงๆนะ แนะนำให้ลงลายเซ็นไว้ที่ล่างขวาของรูปตัวเองด้วยนะครับที่ใช้ส่งนะ ก็มีอะไรก็สอบถามกันได้ในเพจได้เลยนะครับ ผมตอบทุกคอมเมนต์ทุกโพสต์นะครับทุกหาอะไรทุกไอ inbox มาตอบหมดละอ่ะบอกเลยนะครับ ผมเข้าใจนะครับว่าทุกคนก็ อยากจะมีเพื่อนเล่นกันนะครับแต่ว่า นะ ก็อยากจะให้เป็นสังคมแบบ คุยกันได้ครับอยากสอบถามอะไรถามได้นะครับไม่ได้ถือตัวไม่ได้อะไรนะครับ ก็ อยากรู้ข้อมูลอะไรก็ลองถามมาได้นะครับ เพิ่มเติมอีกนิดหนึ่งนะครับก็พอดีว่าตอนนี้ คนแอดผมจนเพื่อนเต็มแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับ ว่าเพื่อนผมมันเต็มจริงๆนะครับ ไอ OLO เมื่อกี้นี้ผม search ชื่อน้องคนหนึ่งนะพอดีเขาซิปมา <laughs> ไม่ได้จะเขียน OLO นะ <laughs> ชื่อเขา OLO เนี่ยเดี๋ยวผม search ให้ดูก่อนเดี๋ยวหาว่าผม <laughs> ไปไหนละนี่เมื่อกี้น้องคนนี้เขาซิปมานะครับ <laughs> ผมหาเฉยๆนะครับก็ ให้ดูนะครับว่ามันเต็มจริงๆครับ นะครับ คือตอนนี้เนี่ย มัน add มาไม่ได้แล้วครับ มันเกิน300คนแล้วครับ ถ้าใครที่ยัง add มาไม่ได้ก็ ขออภัยนิดนึงนะครับ เดี๋ยวผมจะ จะว่าไงดีจะติดต่อ GM ให้เขาขยายช่องแอดเพื่อนได้ไหมอ่ะ อันนี้ก็ไม่รู้นะครับถ้าทำได้ก็จะดีมากนะครับแต่ว่าถ้าสมมติว่าขยายช่องให้ผมไม่ได้เนี่ย ก็เดี๋ยว สักพักนะครับเดี๋ยวผมจะก็คัดชื่อคนที่ไม่ค่อยได้ติดต่อมาหรือแบบบางคนอาจจะเลิกเล่นไปแล้วอาจจะหายไปเลยอะไรอย่างนี้ก็คัดออกไปบ้างนะครับเพื่อให้คนใหม่ๆแอดมาอะไรอย่างนี้นะครับก็ใครที่แอดมาไม่ได้ช่วงนี้ก็ขออภัยนะครับก็ติดต่อกันได้ในเพจเหมือนเดิมครับผมตอบทุกโพสต์ทุกคอมเมนต์นะครับจะในเพจจะในchannel YouTube ผมก็ได้ครับได้หมดเลยครับ นะครับ ก็ ไม่มีอะไรละมั้ง มีอะไรอีกไหมเนี่ย ส่วนเดี๋ยว skin นะครับเดี๋ยวรอ วิเคราะห์ skin นะครับ จากผมนะครับน่าจะอาทิตย์หน้านะครับ แล้วก็เล็กไซนะครับ เดี๋ยวอาทิตย์นี้นี่ดูLegend of the Poro King ไปก่อนนะพอดีว่าอัดไปแล้วนะครับ สำหรับเล็กไซ แนะนำการเล่นเล็กไซนะครับก็น่าจะมีราวๆสองเกมขึ้นไปนะครับไม่2ก็3เกมนะครับ จะมาน่าจะอาทิตย์หน้าถ้าอาทิตย์หน้างานไม่เยอะนะครับ ช่วงนี้ผมก็อยากจะอัดคลิปใหม่ๆมานะครับแต่พอดีว่ามัน งานมันดอง <laughs> มันดองมาเยอะเหลือเกินนะครับ ผมไม่สามารถทำได้นะครับ เพราะผมไม่รู้ว่าเดี๋ยววันเสาร์อาทิตย์นี้ผมต้องไปส่งงานอีก งานยังไม่ได้เริ่มเลย <laughs> นะครับแล้วเป็นงานวิจัยนะครับ ก็สำหรับใครที่อยากรู้นะครับเป็นวิจัยเบื้องต้นนะครับยังไม่ใช่วิจัยตัวเต็มนะครับนี่คือเบื้องต้นนะ <laughs> นะครับ เฮ้ยไฟลนตูดก็ทำโว้ยจะบ้าตาย นะครับไม่ควรเอาอย่างนะครับ <laughs> แต่ผมรู้ว่าหลายคนก็ทำแบบนี้ มันไม่จวนตัวจริงๆมันไม่ขยันหรอกบอกเลย นะไม่ควรเอาอย่างนะครับก็ พอ อาจารย์เขาสั่งงานมาเนี่ยก็รีบๆทำดีกว่านะครับจะได้เวลาที่เหลือก็อาจจะเอาไปแก้หรืออาจจะอะไรพวกนี้นะครับสบายใจกว่าครับไว้ค่อยเล่นทีหลังหลังจากทำเสร็จดีกว่านะเพราะว่ายังไงเวลาเล่นมันก็เท่ากันนะครับจะทำเร็วทำช้ายังไงคุณก็ต้องทำนะครับ ถ้าคุณไม่ทำ คุณก็ติด F แค่นั้นเองนะครับ นะครับ หรือถ้าโชคดีหน่อยอาจารย์อาจจะให้ I นะครับนะครับก็ไปแก้ตัวกันไปนะครับ ก็แล้วแต่นะครับ มีอะไรไหมเนี่ยเดี๋ยวพูดว่าไม่มีอะไรละไม่มีอะไรละเดี๋ยวมันก็มาทุกทีเลยนะครับ ก็เอาเป็นว่า คุยกันแค่นี้แล้วกันนะครับก็มีอะไรก็สอบถามกันได้นะครับ ก็เหมือนเดิมครับก็ขออภัยสำหรับ ไอคอนโปโลนะครับ ขออภัยอย่างสุดซึ้งนะครับ ผมไม่ควรจะไปพูดในคลิปไปเชิงปลุกระดมอะไรขนาดนั้นเลยนะครับ ก็ แต่จริงๆก็ จำมาเถอะ <laughs> จริงๆก็ผมว่า GM น่าจะให้อะไรหน่อยเป็นของขวัญปีใหม่ของขวัญคริสต์มาสให้เกต summoner ทุกคนหน่อยอะไร ไอคอนอะไรพวกนี้อุ้ยมีตังแจกกันเถอะ นะครับ ถ้าแจกมาก็ดีนะครับแต่ว่าผมซื้อไปแล้วนะคงไม่แจกหรอกนะครับ ก็จริงๆน่าจะแจกอะไรหน่อยนะ skin อะไรก็ได้ สุ่มกล่องให้ฟรีคนละ1กล่องอะไรว่าไป เนี่ย mystery box เนี่ยสุ่มมาให้ฟรีคนละ1กล่องว่าไปไหนวะ เอ้ยเนี่ยน่ะเนี่ยนะนะครับปลุกระดมใหม่ <laughs> ปลุกระดมผู้เล่นทุกท่านนะครับ ส่งเสริม ให้ GM แจกกิฟต์ฟรีปีใหม่นะครับ ล้อเล่นนะครับ แต่ถ้าได้กูก็เอานะครับ นะครับฉลองเนื่องจากโอกาสอะไรว่าไปเลย นะครับแจกให้ผู้เล่นคนละ1กล่องว่าไป2กล่องก็ดีนะ <laughs> โอเคชักจะนอกเรื่องไปใหญ่แล้วนะครับแต่ถ้าได้ฟรีก็เอานะ <laughs> นะครับ โอเค สำหรับวันนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ทั้งเพจและ Channel ผมด้วยนะครับ ไว้ติดตาม คลิปใหม่ๆนะครับหรือคลิปเก่าใน Channel ผมได้นะครับก็ มีวิธี search นิดนึงนะครับสำหรับคลิปผมก็เข้าหน้า YouTube ปกติเลยนะครับแล้ว search ถ้าอยากดูว่าคลิปผมตัวไหนเล่นไปแล้วนะครับ ให้พิมพ์คำว่า TEEZYGamer เดี๋ยวผมหาช่องก่อน เอาช่องตรงนี้แล้วกัน นะครับดูตรงช่อง Summoner Name ที่ผมจะ search นะครับแต่ว่าให้เอาไปใส่ตรง YouTube นะครับให้ไปใส่ตรงช่องค้นหาของ YouTube นะครับสมมุติว่าผมอยาก จะดู คลิปนามินะครับให้ใส่คำว่า TEEZYGamer นะครับ แล้วเว้น TEEZY เว้น Gamer เว้น นามิ นะครับ แล้วก็กดค้นหานะครับ search ตามนี้เนาะ นะครับมันก็จะขึ้นในคลิปผมนะครับถ้ามันมีนะ อย่างตัวไหนที่ผมไม่ได้เล่นก็ อย่างซินเฉาผมไม่ได้เล่นนะครับพอดีมีคนขอมานะครับก็ เดี๋ยวก็จะเล่น ผมไม่ไหวนี้ครับ พอดีผมก็อยากจะเล่นไวๆนี้อยู่นะครับก็พอดีว่ามันตามคิวนะครับพอดีว่าคิวยาวเหยียดเลยนะครับถ้าใคร ขอตัวไหนมาก็ขออภัยนิดนึงนะครับก็รอกันนิดนึงนะครับ นิดนึงนะครับ ฟังเสียงนะว่ามันยาวขนาดไหนนะครับเพราะว่าคิวมันยาวมากเลยครับตอนนี้น่าจะราวๆ30คิวเรียงกันเลยครับผมไม่มีโอกาสที่จะเลือกตัวที่ผมจะเล่นเองเลยนะครับเว้นแต่จะโหมดอย่างโหมดเล่นขำๆอะไรพวกนี้นะครับ นะครับ ขอกันมาได้นะครับทุกตัวนะครับแต่ขอให้ตรง meta นะครับตรงสายตรงเลนตรงอะไรพวกนี้นะครับ อย่าไปขอแบบอะไรล่ะ ริเวน AP ให้หน่อยพี่โอ้ยตายเหอะ ใครจะไปเล่นได้วะ ตัวมัน AD ratio อย่างเดียวเลยไปเล่น AP นะครับ มันไม่ใช่นะครับ มันก็เล่นได้แต่ว่าถ้าเทียบความโหดเนี่ยนะครับมัน ต่างกันลิบเลยนะครับ AD กับ AP เนี่ยอะไรเงี้ยนะครับขอให้ตรงสายนิดนึงนะครับตรงสายตรงเลนนะครับตรงตำแหน่งอะไรเงี้ยนะครับ เนาะก็ไม่มีอะไรมากนะครับก็ น่าจะหมดแล้วนะนะครับก็คงพูดมาเยอะจะจบไม่จบสักทีนะครับจบตั้งแต่10 นาทีที่แล้วไม่จบสักทีนะครับ โอเคเดี๋ยวขอจบคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดคอมเมนต์นะครับในคลิปนี้ด้วยนะครับ ก็ ถ้าสนใจก็ติดตามคลิปอื่นๆนะครับ ในช่องผมได้นะครับ ต้องขออภัยอีกครั้งนะครับสำหรับไอคอนโปโลนะครับซื้อเพื่อเป็นการไถ่โทษแล้วนะครับ RP เกลี้ยงแล้วนะครับเหลือ400 396 RP เดี๋ยวไว้รอโปรเติมนะผมก็รออยู่ครับโปรเติมนะครับ อย่างที่บอกนะครับผมได้ข่าวโคมลอยนะครับ <laughs> มันลอยมานะครับแต่ไม่รู้มันจะร่วงไปก่อนหรือเปล่านะ <laughs> ว่ามันจะมีโบนัสมานะครับ นะครับ ก็ใครที่จะส่งรูปมาประกวดก็ส่งได้ที่เพจเลยนะครับผมปักหมุดไว้ด้านบนสุดนะครับ แปะได้ที่ โพสต์นั่นเลยนะครับคอมเมนต์แล้วใส่รูปมานะครับหรือว่าส่ง inbox มาก็ได้นะครับ โอเคครับก็สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ